ผู้หมวดกบเป็นหรือเปล่า
ก็อย่างที่ทุกๆคนเห็นนะครับ คือเป็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมคัรับ
คร บ
สวัสดีครับน้องหมวดกบครับผม
ครับสวัสดีครับพี่โอมครับ
วันเสาร์นี้นะฮะคุณผู้ชมครับ หลายคนมีคำถามว่ามีทหารไว้ทำไมเออมีรั้วของชาติแล้วเป็นไอดอลแล้วก็เป็นอะไรหลาย
<laughs> ครับ อืม ใช่
ๆ สิ่งหลายอย่าง นอกจากนั้นยังเป็นลูกกตัญญูลูกที่ดีด้วยนะครับ
อืม
วันเสาร์นี้เราพบกันหมวดกบมีอะไรฝากถึงคนที่จะรับชมครับแฟนคลับ
ครับ ครับ ก็สำหรับแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ติดตามผู้หมวดกบอยู่นะครับ และหรือไม่ก็คนที่กำลังจะติดตามนะครับ
อือฮึ ครับผม
อยากให้มาดูรายการนี้เพื่อ
พลาดแล้วเสียดายจริง ๆ นะฮะ
ใช่เพราะว่ามีหลากหลายแง่มุมเกี่ยวกับตัวของผู้หมวดกบเนี่ย
ครับผม
เพื่อให้หลายๆหลายๆคำถามที่แฟนคลับฝากมา
อืม
อยากจะรู้อยากจะอะไรเกี่ยวกับตัวของหมวดกบเนี่ยก็จะได้รู้
เคลียร์ชัดมากนะฮะ
เรียกกันว่า บุกมาถึงที่เลยทีเดียวหลังจากที่ดูรายการจบเนี่ยรับประกันได้อย่างหนึ่งเลยว่าทุกๆคนเนี่ยจะอยากทำความดีเลยครับ
เพราะอะไรเพื่ออะไร
ใช่
นะฮะ ตามกันนะครับ ติดตามให้ได้รายการต่างก็ดีกับความดีที่แตกต่าง
ครับผม
เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองผู้ชมรับชมพร้อมกันทั่วโลกด้วยนะครับ
ครับ
ก็บอกฝากบอกแฟนๆทุกคนนะฮะติดตามเรื่องราวดีๆ กับความดีที่แตกต่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ